ทุกคนวันนี้เราอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่จัดตลาดนี้ขึ้นมาตลาดบูรงมาร์เก็ตค่ะ
ชิมทางนี้เลยนะครับสำหรับมัตตบะของร้าน Alex นะครับ Alex Coffee นะครับมัตตบะของ Alex Coffee นะครับสังเกตได้เลยว่ามีความ
ทุกคนค่ะแล้วเรามาดูบรรยากาศนะคะ การให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับที่มาที่ไปของตลาดบูรงมาร์เก็ตค่ะทำไมถึงได้เกิดตลาดนัดบูรงมาร์เก็ตในวันนี้ค่ะ พร้อมเลยจ้ะ
บูรงมาร์เก็ตนะคะจากโครงการพัฒนาบูรงมาร์เก็ตนะคะเป็นตลาดต้นแบบในทางวัฒนธรรมของชายแดนใต้นะคะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับในเรื่องของธัชภูมินะคะธัชภูมิเนี่ยเป็นงานที่ดำเนินการโดยบพทนะคะ ต้องการที่จะทำให้เราสามารถนำเอาความรู้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมาใช้ได้ คราวนี้สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยทางบพทเอง ราชภัฏเองก็มองว่า ทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยเป็นงานที่กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏมีความเข้มแข็งนะคะ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ซึ่งเราอยู่ในพื้นที่ชายแดนใต้มาอย่างยาวนานเนี่ยปีหน้าเราก็จะครบ 90 ปีแล้วนะคะ มีการสะสมการทำงานการสืบสานในเรื่องของทุนวัฒนธรรมเอาไว้ เยอะแยะนะคะมากมายนะคะล้วนแต่มีคุณค่านะคะ อย่างโครงการทุนวัฒนธรรมงานปีนิบงที่เราดำเนินการไปในปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะไปยังไงต่อ
ก็ในส่วนของ ธัชภูมิในส่วนของการทำบูรงมาร์เก็ตโดยเราใช้การฟื้นฟูประเพณีแห่นกนะคะที่สูญหายไปแล้วในพื้นที่นะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวบูรงมาร์เก็ตเนี่ยเราพยายามที่จะมองว่าเราจะทำให้คนในประวัติศาสตร์เล่าเรื่องราวนะคะประเพณีแห่นกและก็คนในยุคปัจจุบันที่มีความสนใจในการเดินตลาดนะคะแล้วก็ถ่ายทอดโดยจากอาหารการกินที่เป็นอาหารที่เป็นทางท้องถิ่นที่เป็นทางวัฒนธรรมเพื่อให้คน ร่วมยุคสมัยนะคะเติบโตไปด้วยกันค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมีทางนักปราชญ์นะคะที่จะมาเล่าเรื่องราวของประเพณีแห่นกนะคะที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะซึ่งหลาย ๆ ที่นะคะก็สอบถามว่าทำไมเราถึงมาจัดที่ถนนนวลสกุลนะคะจะต้องมีความพร้อมที่จะทำให้เมืองตื่นตัวไปด้วยกันนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดบูรงมาร์เก็ตในวันนี้นะคะ
ถนนแห่งวัฒนธรรมนั่นคือถนนนวลสกุล
ทุกคนวันนี้มาดามดาพาทุกคนมาเที่ยวตลาดนัดบูรงมาร์เก็ตค่ะ
ของเรานั่นเองครับ และในวันนี้นะครับ
มาย้อนยุคตลาดนะคะ
ขนมอร่อยอร่อยนะครับเป็นขนมที่สื่อสารทางวัฒนธรรม
อ๋อแบบว่าคนขายของแบบสมัยโบราณอะไรอย่างนั้นแล้วเมื่อกี้นะคะเห็น
ไม่ว่าจะเป็นทางมาลายูจีนมาลายูพุทธและมาลายูมุสลิมนะครับ
รถไฟมาด้วยคนที่จะมาวิ่ง
เราล้วนแล้วแต่เป็นมาลายูทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าคุณจะเป็นมาลายูพุทธมาลายูมุสลิมหรือมาลายู
มาราธอนในยะลานะคะมาเดินตลาดด้วยคนเยอะมากแล้วตื่นเต้นมากแล้วให้ดูรถไฟกำลังจะออกค่ะ
จีนอย่างไรนะครับก็ขอให้มีความสุขในพื้นที่ครับ
ตื่นเต้น ของกินเยอะมากแล้วจะบอกว่าของกินเข้าจมูก
พวกเรา bye bye กันก่อน bye
อ้าว bye bye รถไฟ
ขอให้มีความสุขกับ ยะลามาราธอนและจังหวัดยะลาของเราครับพวกเราตลาดนัดบูรงมาร์เก็ตขอให้มีความสุขนะครับทุกท่านครับ
bye bye รถไฟ ทุกคนอันนี้จุดเริ่มต้นของตลาดนัดค่ะจะเป็นยากงนะคะข้าวโพดค่ะแล้วก็นี้ก็คืออะไรนะขนมโคค่ะ
นี่คือ
วาสนาจะป้องกับปองบูลงปองบูลงอันนี้ชิมเลยนะคะปองบูลงอันนี้เป็นแบบอุ้ยร้อนนิดนึงร้อนนิดนึงอันนี้เชื่อไหมว่าถ้าเกิดว่ากัดกินแล้วมันจะแบบจ้า
ลาวาเป็นลาวา
ลาวาเป็นลาวาค่ะ
บูรงมาร์เก็ตเราด้วยครับพี่ปุ๋มครับ
อันนี้งา มันก็แข็งไม่ว่าคืออร่อยมาก ไอ้นี่ด้วย มาดูกูกาตรงด้วยอ่ะกินให้หมดเลย10 บาท
ที่พูดถึง
พอได้ละ10 บาทอันนี้10 บาทอันนี้ได้ 3 อย่างนี้10 บาททั้งหมด 40 บาท
วัฒนธรรมที่ห่างหายจากพื้นที่ เป็นเวลานานมากกว่า 40 ปีเลยนะครับก็คือ
โอ้แต่เสียใจเขาไม่ได้จัดตลอดใช่ไหม
วัฒนธรรมการแห่นกครับ
จัดตลอดไหม
ซึ่งมีความสำคัญอย่างไรนะครับ
ขายอยู่ที่สโรสีนะแต่วันนี้ก็คือทดลอง
วันนี้เราจะได้รับรู้กันว่าการแห่นกที่เกิดขึ้นในพื้นที่สำคัญอย่างไร
อุ้ยทุกคนข้าวยำน่ากินมากเลย แต่คนขายน่ากินกว่าไหนดูหน้าสิเอาไหนหันหน้ามาหน่อย เขายำน่ากินคนขายน่ากินกว่าจ้า อาเจ๊เอา2แก้วพอนะเพราะพี่ I love you
น้องเขาใส่กับข้าว
2แก้ว
40 บาท
โอเคเดี๋ยวพี่โอนให้41 บาทนะอีกบาทนึงเป็นทิปนะคะโอเคน่ารักมากเลยมองต้องไปกินทุกวันแล้วแหละแบบนี้ <laughs> อยากดูท่าเขย่าแรงๆได้ไหม
สั่งเลย
ไม่
สั่งใหม่เมื่อกี้น้องเขาเขย่าแล้วม็อกเทล
อ้าว
เดี๋ยวกะลองดมลอง
ลองดม
ต้องดมก่อนนะคะ
แต่ต้องมีกลิ่นนะอาจารย์นะ อาจารย์ว่ายังไง
อุ้ยหอมมากหอมกุหลาบ
ขออนุญาตได้ไหมอาจารย์
ได้
อุ้ยจริงๆไม่พอแล้วนี่จริงๆกุหลาบคือกุหลาบ
จริง เอาอีกแก้วหนึ่งแก้วแก้วหนึ่งเร็วแก้วหนึ่ง
ได้
เป็นพักขยะ
นี่กินแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
45 บาท
45
ปกติถ้าขายในร้านเท่าไหร่นะคะ
100
115 บาท
115 บาทโอเคแล้วได้ถ้าเลือกได้เลือกกินได้เลือกกินที่ไหน
ราคาคูณสอง ราคาข้างนอกค่ะได้ประหยัด มีรถไฟด้วยตื่นเต้นมากเลย